สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมเอาวันนี้ก็มีพาบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยครับผมสำหรับช่วงเช้าวันอาทิตย์ครับผมมีโปรโมชั่นมาให้เหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคาสองร้อยบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมอ่าส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พาบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอ่ะสำหรับ อี พี นี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผม อี พี นี้มี โอ้มีมาประมาณสามสิบกว่ารายการเลยนะพี่นะเดี๋ยวลองเรื่องรับชม กันดูนะพี่นะสองร้อยบาทพร้อมส่งทุกรายการเลยครับผมมาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับผมนี่เป็นเหรียญอ่าพระพุทธชินราชนะพี่นะนี่ออกวัดพิกุลทองนะปีสามห้าครับผมนี่มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะนี่ เห็นไหม มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เผื่อพี่ท่านใดสนใจนะ แน่นแน่นใส่ซะแน่นเลยนะ นี่ นี่นะพี่นะ นี่ นะมาแบบนี้เลยถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมสองร้อยบาทพร้อมส่งถูกรายการเลยครับผม นี่ หลังเป็นรัชกาลที่ห้านะพี่นะนี่ นี่ต่อโค้ดหลวงพ่อแพรครับผมนี่ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับผม นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่หนึ่งนะพี่นะมาพร้อมกล่องเดิมๆครับ นี่สองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระพุทธชินราชนี่เป็นเนื้อดินนะพี่นะนี่รายการที่สอง ได้มาเป็นเนื้อดินแบบนี้เลยนะพี่นะ จะเป็นเนื้อดินหรือจะออกเป็นแบบโซน อ่าผงน้ำมันนะพี่นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ นี่ เป็นตลับปิดด้านหลังนะพี่นะ นี่ นี่ครับนี่สองร้อยบาทครับผมรายการที่สอง ต่อไปเป็นพระสังกัจจายเขาเรียกพระสังกัจจายอะไรกวดเงินคลองเตยไหมเนี่ย รายการที่สามครับผมนี่ นี่ กุวัดเงินคลองเตยครับผมนี่ นี่ครับนี่ องค์นี้รายการที่สามนะพี่นะ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สาม ต่อไปเป็นพระขุนแผนไข่พาซี่รายการที่สี่ครับผม นี่แห้งๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ นี่ รายการที่สี่ครับผมนี่ มาแห้งๆแบบนี้เลยนะ นี่ครับนี่ นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สี่ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าอ่าเป็นกิ่งหลวงปู่ขาวอนาลโยนะพี่นะนี่ กิ่งหลวงปู่ขาวอนาลโยนี่ แต่กิ่งไม่ดังนะเนี่ย กิ่งไม่ดังต้องแกล้งกันไว้ก่อนนะพี่นะ นี่ ข้างปลายนี่มัน เป็นสีทองทองแบบนี้ <laughs> ผมก็ไม่รู้คืออะไรได้ไหมเนี่ย คือส่องมาคือจะเห็นเด่นเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยจะเห็นเด่นเลยนะพี่นะเนี่ย นี่ครับ หลวงปู่ขาวอนาลโยนะ นี่ นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ห้าครับผม ต่อไปเป็นหนุมานรายการที่หก นี่หนุมานรายการที่หกครับผม นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่หก ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนี่ได้เป็นเขาเรียกอะไรนะชูชกไหมเนี่ยเขาใส่น้ำมันไว้แบบนี้เลยนะเขาเลี่ยมเดิมๆไว้แบบนี้เลย เนี่ยเผื่อพี่ท่านใดชื่นชอบนะแต่ แต่ก็ส่องยากเอาเรื่องอยู่นะพี่นะเนี่ย แต่เขาน่าจะใส่ไว้นานแล้วนะเห็นไหม เนี่ย ชูชกแบบนี้เลยนะพี่นะเนี่ย นี่ครับ เป็นจูชกผมก็ไม่รู้ว่าเป็นคือเป็นไม้หรือเป็นอะไรแกะนะเนี่ยแม้เก่าๆแบบนี้เลยเนี่ย เนี่ย แล้วตรงนี้เขาก็ปิดทองไว้ด้วยนะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยนะครับ เนี่ยปิดทองหรือว่าทาสีทองไว้นะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเขาอยู่ในน้ำมันแบบนี้เลยนะพี่นะป่วยพี่ท่านใดชื่นชอบครับผมสองร้อยบาทครับผมรายการที่เจ็ด ต่อไปเป็นรายการที่แปด เป็นเหรียญพระพุทธชินราชอ่า ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้นะเคยได้มาหลายเหรียญแล้วแบบเนี้ยนะอยู่ในกล่องเดิมๆเขาแบบนี้เลยนะ เนี่ย นะครับ องค์นี้รายการที่แปดนะพี่นะ นี่เห็นไหมต่อโค้ดชัดเจนครับผม นี่ นี่สองเลื่อมๆแบบนี้เลยครับผมสองร้อยบาทครับผมรายการที่แปด ต่อไปเป็นรายการที่เก้าจะเป็นเสืออาหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วนะพี่นะนี่ หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วรายการที่เก้าครับผมนี่ นี่เสือหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วครับผม นี่ครับ นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่เก้า ต่อไปเป็นรายการที่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับผมนี่ รายการที่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมครับผม นะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบ ต่อไปเป็นปิดตาพิมพ์ปั้นรายการที่สิบเอ็ดครับผม ปิดตาพิมพ์ปั้น รายการที่สิบเอ็ดนะ นะครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรรายการที่สิบสองเป็นปีสองห้าสี่เก้าครับผมนี่ ฝังลูกนิมิตวัดโสธรนะพี่นะนี่ รายการที่สิบสองครับผม สองห้าสี่เก้าครับผม นะครับ นี่ ฝังลูกนิมิตวัดโสธรวนารามนะพี่นะนี่ นะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสอง ต่อไปเป็นพระรอดรายการที่สิบสามจะเป็นพระรอด ผมมองออกเนื้อโซนผงน้ำมันนะองค์เนี้ย นะแล้วดูเขาผ่านการใช้งานมานะครับ เห็นไหม เนี่ย ผ่านการใช้งานมานะพี่นะ นี่ครับเนี่ย ผ่านการใช้งานมา นี่นะพี่นะ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสาม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสี่ครับผมนี่หมายเลขสิบสี่จะเป็นสมเด็จพิมพ์คะแนนนะพี่นะเป็นสมเด็จพิมพ์คะแนนหมายเลขสิบสี่ องค์นี้ผมไม่ทราบที่นะแต่เนื้อหาเหมือนอะไรนะ หลวงพ่อทาบเหรอวัดกระบอกขึ้นพึ่งอ่ะแต่แต่ผมก็ไม่ ไม่รู้นะพี่นะแต่แต่เนื้อหาเขาคล้ายๆนะพี่นะ ลองลองพิจารณากันดูครับผมผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนะ เนี่ย แต่เนื้อหาเขาจะเหมือนหลวงพ่อทาบคล้ายๆนะพี่นะคล้ายๆเรียกว่าคล้ายๆครับผมนี่สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบสี่ครับผมเป็นสมเด็จพิมพ์คะแนนนะพี่นะเป็นพิมพ์คะแนนครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบห้า องค์นี้จะเป็นอะไรนะพระพุทธชินราชอ่าหลวงพ่อดีวัดเหนือกาญจนบุรีนะพี่นะ องค์เนี้ย เนี่ย พระพุทธชินราชหลวงพ่อดีนะครับผมเนี่ย ทางกาญจนบุรีนะพี่นะวัดเหนือครับผมเนี่ยเป็นเนื้อดินครับผม นี่เห็นไหม สวยๆเลยครับผมเนี่ย นี่ นี่ครับ สวยๆเลยครับผมนี่ ฝังตะกรุดไหมนี่ ไม่น่าใช่นะพี่นะ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยรู้นะพี่นะ จำเขาบอกมาครับผม จำเขาบอกมา บอกเป็นชินราชหลวงพ่อดี สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบห้านะพี่นะ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบหก องค์นี้จะเป็นอะไรนะพระสันข้างเม็ดใช่ไหมพระสันข้างเม็ดหลวงพ่อกลวยไหม เนี่ย องค์เนี้ยหมายเลขสิบหกครับผม นี่ นี่ แบบนี้นะพี่นะเนี่ย นะครับมีคลิปปิ้นให้ได้เห็นเลยนะพี่นะเนี่ย นะครับ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบหกครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเจ็ด เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับผม หมายเลขสิบเจ็ดครับผมเป็น ล็อกเก็ตหลวงพ่อแดงนะพี่นะนี่ หน้าตาชัดเจนครับผมนี่หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับผม นะครับ นี่ สองร้อยบาทนะพี่นะหมายเลขสิบเจ็ด ต่อไปเป็นพระลีลานี่พระลีลาพิมพ์นี้นะพี่นะผมก็ไม่รู้ที่นะครับผมเนี่ยองค์เนี้ยหมายเลขสิบแปดนะ เนี่ยพระลีลาแบบนี้เลยครับผม นี่ นี่ หมายเลขสิบแปดครับผม นี่ นี่ องค์นี้หมายเลข สิบแปดครับผมสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบแปด ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเก้า อ่าเป็นหลวงพ่อแย้มครับผมเนี่ยหลวงพ่อแย้มวัดสามงามครับผม นี่หมายเลขสิบเก้าครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อแย้มครับ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขสิบเก้า ต่อไปเป็นกิ่งหลวงพ่อโสธรหมายเลขที่ยี่สิบครับผม นี่ กิ่งหลวงพ่อโสธรครับผมนี่ หมายเลขที่ยี่สิบครับ นี่ครับนี่ เดี๋ยวผมฟังกิ่งก่อนนะอ่ากิ่งดังครับผมองค์นี้กิ่งดังอันไหนที่ไม่ดังนี่ผมแจ้งก่อนนะครับผมอันนี้องค์นี้กิ่งดังครับผมสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดจะเป็นพระกีบบัวครับผม หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผมเป็นพระ กีบบัวนะพี่นะ นี่ หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสององค์นี้จะเป็นอ่า ของขวัญปากน้ำรุ่นสี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่กรรมการครับผมมีเม็ดแร่ด้านหลังนี่ นี่มีเม็ดแร่ด้านหลังเป็นกรรมการนะพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับผม นี่ แยกรุ่นไม่ออกนะพี่นะผมถามเจ้าของเขามา <laughs> ผมผมไม่รู้ว่ารุ่นไหนมีหลายรุ่นมากเลยนะปากน้ำอ่ะนี่ผมถามเจ้าของเขามาเขาบอกเป็นรุ่นสี่ รุ่นสี่เป็นพิมพ์ใหญ่เป็นกรรมการครับผมนี่ นี่ครับมีแร่ด้านหลังนี่ นะครับ นี่ นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองครับผมนี่หมายเลขที่ยี่สิบสอง สองร้อยบาท ต่อไปเป็นพระกุท้ายตลาดหมายเลขที่ยี่สิบสาม พระกุท้ายตลาดหมายเลขที่ ยี่สิบสามครับผม นะครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่เป็นสมเด็จอ่าหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะพี่นะ นี่เป็นเนื้อโลหะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับผม นี่ เป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับผม นี่ นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่ ต่อไปเป็นพระขุนแผนเนื้อดินหมายเลขที่ยี่สิบห้าครับผม นะครับนี่องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบห้าครับผม สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบห้า ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบหกเป็นหลวงพ่อเพชร อ่าจังหวัดพิจิตรครับผมนี่ หลวงพ่อเพชรจังหวัดพิจิตรหมายเลขที่ยี่สิบหกครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นเหรียญอ่าเหรียญหลวงปู่ทวดหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดครับผมอ่าจะเป็นออกวัดบวรนะปีสามหกครับผมนี่ หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดครับผม นี่ นี่ออกวัดบวรนะพี่นะนี่ปีสามหกครับผมสองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดออกวัดบวรเหมือนกันนะพี่นะนี่หมายเลขที่ยี่สิบแปดนี่ รุ่นเจริญปลอดภัยเจ็ดรอบนะวัดบวรครับผม นะครับออกวัดบวรครับผมนี่ นี่ หมายเลขที่ยี่สิบแปดครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นพระซุ้มกอหมายเลขที่ยี่สิบเก้า นะครับ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเก้าต่อไปเป็นภาพปิดตาหมายเลขที่ยี่สิบครับผมเนี่ยองค์นี้ไม่รู้ที่นะข้างหลังมียันและด้านหน้าเขาปิดทองไว้อย่างเงี้ย เนี่ยหมายเลขที่สามสิบนะพี่นะ เนี่ย ปิดทองแห้งๆเก่าๆไว้แบบนี้เลยนะ เนี่ย นะครับ เนี่ย นะครับนี่ สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่สามสิบ ต่อไปเป็นหมายเลขที่สามสิบเอ็ด อ่าจะเป็น รูปหล่อหลวงพ่ออี่อะครับผมเนี่ย เนี่ยเป็นสามเป็นสามหน้าแบบนี้นะ เนี่ย เนี่ย นะครับ เนี่ย สองร้อยบาทครับผมหมายเลขที่สามสิบเอ็ดครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่สามสิบสอง เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับผม เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมครับผม หมายเลขที่สามสิบสองครับผมนี่ สองสี่ศูนย์แปดถึงสามแปดนะ นี่ นะครับหมายเลขที่สามสิบสองครับผมสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่สามสิบสามจะเป็นนางกวักเนื้อดินนะ อืมเขาเขียนไว้อะไรน่าจะใช่กรอบของเขาหรือเปล่า พัทลุง เนี่ย เป็นนางกวักเนื้อดินแบบนี้นะ เนี่ยครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สามสิบสาม ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับผม นะครับ รายการที่สามสิบสี่นะพี่นะ ที่ระลึกในการสร้างพระอุโบสถนะครับผมเนี่ย สองร้อยบาทครับผมรายการที่สามสิบสี่ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบห้า จะเป็น พระเหมือนเป็นพิมพ์ผงสุพรรณอาจจะเป็นเนื้อตะกั่วนะ เนี่ยผม เป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นะเป็นเนื้อเขาเรียกเนื้อชินตะกั่วไหม เนี่ย สองร้อยบาทครับผมรายการที่สามสิบห้า ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมรายการที่สามสิบหกจะเป็นเหรียญอ่ะ หลวงปู่ทิมวัดพระขาวครับผมเนี่ย เป็นเหรียญเนื้อตะกั่วครับผมเนี่ย เนี่ย เนี่ยเป็นเหรียญเนื้อตะกั่วนะมีเลขโค้ดตอก เนื้อเขาจะยุบไปเลย หลวงปู่ทิม เห็นไหมเนื้อเขาจะยุบไปเลย ปีสองห้าสามแปดครับผมเหรียญนี้เหรียญกลมใหญ่ครับผม สองร้อยบาทครับผมรายการที่สามสิบหกครับผม แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ